มีหน้าอกมีนมมีอะไรขึ้นมาเป็นผู้หญิงหมดทั้งตัวอ้าวแล้วกันแปลก
พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง
เจริญพรเจริญสุขเจริญธรรม ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ จะมาพูดถึงเรื่อง พระมหากัจจายนะ หรือที่ เราเรียกว่าพระสังกัจจาย เนื่องจากวันนี้ ได้ พระครูได้เดินไปรอบศาลา แล้วไปเจอ พระ สังกัจจายหรือว่าพระมหากัจจายนะ สองสององค์ พระมหากัจจายนะ เป็นพระภิกษุ ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าครั้งพุทธกาลเป็นพระอรหันต์ ควรที่จะเรียกว่าองค์ ใช้คำ ใช้คำแทนตัวท่านว่า องค์ พระมหากัจจายนะ องค์เล็กๆเท่า ฝ่ามือ ประมาณประมาณ ประมาณห้านิ้ว สี่นิ้วห้านิ้วประมาณ แล้วก็มีพระพุทธรูปพระแก้วมรกตที่แตกหัก วางอยู่ด้วยกัน รวมกันแล้วมีสามองค์ คือพระพุทธรูปพระแก้วมรกตหนึ่งองค์ พระมหากัจจายนะหรือว่าพระสังกัจจายในสององค์รวมกันเป็นสามองค์วางอยู่ไว้ มุมศาลาด้านนอก ตรงเอวขันของศาลา เข้าใจว่ามีญาติโยมบางคน เอามาปล่อย เอามาปล่อยหรือว่าเอามาทิ้ง ซึ่ง อาจจะมี ของแตกหักนะคุณง่ายพุทธรูปบางทีมันก็เป็นเรซินบ้างเป็นแก้วบ้างเวลาเคลื่อนย้ายหรือ อาจจะมีแมวมีอะไรวิ่งไป ตุ๊กแก ไปเกาะไปเกี่ยวร่วงลงมาแตกก็ไม่กล้าเอาไว้ที่บ้าน โอ้ยมันแตกมันหัก มีความแตกหักมีวิ่นจะทำยังไงดี ไม่รู้จะไปทางไหน ก็เลยมาทิ้งวัดมาปล่อยวัด เหมือนกับเอาแมวมาปล่อยนะ เอาพุทธรูปมาปล่อยวัดก็มาวาง ก็เอามาวางทิ้งไว้เฉยๆ อาตมาเดินไปเห็นแล้วโอ้ นี่มัน พระมหากัจจายนะ หรือว่าพระสังกัจจาย แต่ที่เจอนี่เป็นศิลปะของจีน ศิลปะของจีนกับศิลปะของไทยมันจะต่างกัน ศิลปะของจีนก็จะออกไปเป็นแนวจีน หน้าตาออกจะเป็นหน้าเหลี่ยมๆออกไปทางจีนหน่อย ศิลปะไทยก็จะเป็น หน้าตาก็ออกจะเป็นทางไทย ท้องใหญ่ๆ <laughs> พระมหากัจจายนะ ก็เลยฉุกคิดได้ว่าเออเราควรที่จะเอาเรื่อง ประวัติของพระมหากัจจายนะ มาเล่า ให้ญาติโยมฟังทางคลิปวิดีโอ เป็นการให้ความรู้ญาติโยมไปด้วย พระมหากัจจายนะนี่นะเป็นพระภิกษุ ในทางพระพุทธศาสนาเดี๋ยวขอเล่าแบบย่อๆไว้แล้วก็แล้วกัน ซึ่งเป็น เข้ามาบวช เป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า คือสมณะโคดมพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย สมณะโคดมพระพุทธเจ้าของเราปัจจุบันนี้นะ เข้ามาบวชเป็นลูกศิษย์ท่านมี รูปร่างหน้าตาที่งดงาม เอาแบบย่อๆเนาะ มีรูปร่างหน้าตาที่งดงามหน้าตาคล้ายกับพระพุทธเจ้า เวลาเดินไปไหนมาไหน ถ้ามีพระภิกษุอยู่ไกลๆมองมา เป็นพระมหากัจจายนะ ก็จะเข้าใจพระพุทธเจ้าก็รีบกุลีกุจอลงมานั่ง ข้างล่างมาประนมมือคอยรับ พอเข้ามาใกล้ๆก็เอ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้านี่คือพระมหากัจจายนะเป็นผู้ที่มีรูปงาม รูปงามคล้ายพระพุทธเจ้า มีอยู่วันหนึ่งพระมหากัจจายนะ เดินทางไปที่เมืองโสไรยะ แล้วก็มีบุรุษคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งมีชื่อว่า โสไรยะเหมือนกันมีชื่อเหมือนกันกับเมือง ก็เป็น ผู้ชายคนหนึ่งที่ มีภรรยาแล้วมีลูกสองคน เห็นพระมหากัจจายนะเดินมาเพราะว่าท่านมีรูปร่างที่งดงาม ก็เลยมีจิตคิดปฏิพัทธ์ คิดอยู่ในใจว่าโอ้พระ รูปนี้นี่ทำไมหน้าตาสะสวย เหมือนกับผู้หญิง ถ้าเรา ได้มาเป็นเมียนี่คงจะดี มันก็คิดอยู่อย่างนี้ พอคิดเสร็จแล้วปุ๊บ ลับตาคนร่างกายก็เปลี่ยน จากผู้ชายกลายเป็นผู้หญิง โสรยะมองดูตัวเอง เอ้า ทำไมร่างกายเรากลายเป็นผู้หญิง เสียงก็เปลี่ยนเป็นผู้หญิง ร่างกายก็เป็นผู้หญิง มีหน้าอกมีนมมีอะไรขึ้นมา เป็นผู้หญิงหมดทั้งตัว อ้าวแล้วกันแปลก ก็เลยเดินปนไปกับกับเขา เอ๊ะจะทำยังไงดี เดินปนไปกับไอ้พ่อค้า พ่อค้า <coughs> เดินไปสู่เมืองอีกเมืองหนึ่ง พอไปแล้ว ก็ไปเจอกับชายหนุ่ม อยู่เมืองเมืองนั้น พอเจอแล้วก็ชายหนุ่มนั้นก็หลงรักโสรยะ ซึ่งร่างกายเป็นหญิงแล้ว เออ ก็เลยมาจีบชอบพอรักใคร่ โสรยะที่ร่างกายเป็นหญิงแล้วก็ตกลงแต่งงานด้วย ขอแต่งงานก็แต่งงานด้วย พอแต่งงานไปก็ได้ลูกสองคน ได้ลูกสองคน พอมีสักวันหนึ่งมีคนจากเมืองโสรยะนี่เดินทางมา ก็เลยเล่าให้ฟัง บอกว่าเราเราคือโสรยะ เป็นเป็นผู้ชาย มีจิตคิดปฏิพัทธ์ต่อพระมหากัจจายนะ นึกรักว่า เออ ถ้าได้เมียหน้าตาที่เหมือนพระมหากัจจายนะนี่คงจะดี ทำให้ร่างกายเราเปลี่ยนกลายเป็นหญิง เกิดความละอายใจก็เลยเดินทางมากับขบวนค้าขาย โดยไม่พูดอะไร พอมานี้ก็มีคนมาจีบก็เลยมาแต่งงานได้ลูกสองคน เราอยากทราบว่าพระมหากัจจายนะท่านอยู่ที่ไหน เพื่อนที่เดินทางมาจากเมืองโสรยะนั้นก็เลย ก็เลยบอกให้ท่านอยู่ที่นั่นที่นี่ โสรยะที่เป็นผู้หญิงนี้ก็เลยเดินทางกลับไป เพื่อไปขอเข้ามา ไปเล่าเรื่องต่างๆให้พระมหากัจจายนะฟังว่าเมื่อก่อนดิฉันนี่เป็นเป็นผู้ชายมีลูกแล้วสองคน มีภรรยามีลูกแล้วสองคน มีคิดมีจิตคิดปฏิพัทธ์นึกรักพระคุณเจ้าว่าถ้าเราได้เมียที่มีหน้าตาเหมือนพระคุณเจ้านี่ก็คงจะดีทำให้ร่างกายของดิฉันนี่กลายเป็นผู้หญิง จากผู้ชายกลายเป็นผู้หญิง วันนี้ทราบข่าวว่าท่านจำพรรษาอยู่ที่นี่ ก็เลยเดินทางมาเพื่อที่จะมาขอขมาลาโทษ ขอให้พระคุณเจ้าจงอโหสิกรรมให้ดิฉันด้วย พระมหากัจจายนะก็เลยอ้าว มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆเลย ก็นึกอยู่ในใจ แล้วในที่สุดพระมหากัจจายนะก็เลยอโหสิกรรมให้ เออ บาปกรรมอันใดที่เจ้าได้กระทำ ไม่ว่าจะเป็นทั้งข้างหน้าลับหลัง ที่ได้ตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ดี ขอเราขออโหสิกรรมให้แก่เจ้า ขอให้เจ้ามีความสุขความเจริญ หายจาก โทษภัยอันเกิดขึ้น เมื่อพระมหากัจจายนะให้พรไปแล้ว ร่างกายของ โสรยะที่เป็นหญิงก็กลับเปลี่ยนมาเป็นผู้ชาย เออ กลับเปลี่ยนเป็นผู้ชายจริงๆ โสรยะหลังจากนั้นก็ ไม่อยากจะอยู่แล้ว เป็นผู้ชายก็เคยเป็น เป็นผู้หญิง ก็เคยเป็น <laughs> เป็นมาแล้ว ผู้ชายมีลูกสองคน เป็นผู้หญิงก็มีลูกสองคน มีสามีภรรยามาแล้ว อืม สามีก็เคยเป็นมาแล้ว ภรรยาก็เคยเป็นมาแล้ว พ่อก็เคยเป็นมาแล้ว แม่ก็เคยเป็นมาแล้ว ไม่ ไม่อยากจะอยู่เป็นฆราวาสครองเรือน ก็เลย ขอบวชเป็นพระภิกษุในทางพุทธศาสนา พอปฏิบัติธรรมนานไปนานไปก็บรรลุเป็นพระอรหันต์เหมือนกัน ส่วนพระมหากัจจายนะ หลังจากที่ รู้ว่าตัวเอง โอ้ มีโทษมีภัยแก่ผู้อื่น ถ้าบุคคลอื่นคิดไม่ดี ทำให้เขามีโทษมีภัย ไม่ได้ เราจะต้อง แก้ไขตัวเอง ก็เลยนึกอธิษฐานจิตของตัวเอง ต่อไปนี้ขอให้ร่างกายอันสวยงามของเรา กลายเป็น ขี้เหร่ เป็นคนเตี้ยๆ อ้วนๆ เตี้ยๆ ท้องโตๆ หน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่เถิด อธิษฐานจิต รูปร่างของพระมหากัจจายนะที่สดสวยงดงาม ก็กลับกลายเป็นคน อ้วนเตี้ย หน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่ มาจนถึงปัจจุบันนี้ จึงมีการปั้นรูปพระมหากัจจายนะ หรือว่าหล่อรูป พระมหากัจจายนะเป็นรูปที่ อ้วนๆพุงใหญ่ๆหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่นะ ก็เป็นศิลปะของแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน ที่ไปเจอในที่โยมเขาเอามาทิ้งนี่ เป็นศิลปะ จีน ศิลปะจีน ส่วนศิลปะไทยก็มีให้ดู มีให้ดูตามรูป ส่วนมากก็จะเป็น หน้าตาก็ออกจะไทยๆนี่แหละ พูดง่ายๆคือ การสร้างรูปปั้น ถ้าสร้างที่ประเทศไหน มันก็จะเหมือนคนประเทศนั้น สร้างพุทธรูป ถ้าคนไทยสร้าง หน้าตาก็จะเหมือนคนไทย ถ้าจีนสร้างหน้าตาก็จะเหมือนจีน ถ้ามอญสร้างหน้าตาก็จะเหมือนมอญ ถ้าอินเดียสร้างหน้าตาก็จะเหมือนอินเดีย นี่แหละความเป็นมาของ พระมหากัจจายนะ ทีนี้ ญาติโยมเอามาทิ้งเฉยๆ ซึ่งพระมหากัจจายนะรูปรูปหล่อสององค์นี้ ไม่ได้มี ไม่ได้แตกไม่ได้วิ่น แต่ว่าเอามาปล่อยไว้เฉยๆ มันมันไม่ได้บุญนะ ถ้าเอามาปล่อยไว้เฉยไม่ได้บุญ แต่ถ้าเอามาถวายถวายพระ ถ้าเอามาถวายพระก็จะเป็นการได้บุญแทนที่เราจะทิ้งบุญเฉยๆ อาจจะเป็นบาปด้วยซ้ำเพราะว่า ทำให้ ละเกะละกะ ละเกะละกะ รกสถานที่โดยที่ท่านไม่รู้ ซึ่งพระสงฆ์เดินไปเดินมาเอามาเจอเอาใครเอา พระมหากัจจายนะพระพุทธรูป พระแก้วมรกตนี่มาทิ้งไว้ตรงนี้ แทนที่จะเป็นบุญก็กลายเป็นบาปอีก ถ้าเราเอามาถวาย ถวายถึงแม้ว่าจะเป็นของเก่าก็เอามาถวายมันก็ได้บุญได้บุญ ได้บุญเหมือนกันแต่ว่า ก็จะลด บุญลงไปนะมันไม่เหมือน ตัวใหม่ๆนะก็ได้บุญเหมือนกันดีกว่าไม่ได้อะไรเลย ดีกว่าเอามาปล่อยไว้แล้วกลายเป็นบาป ทีนี้องค์ที่แตกนี่ก็น่า น่าคิดอยู่เหมือนกันนะบางองค์ก็แตกหักวิ่นคอหักเอย แขนหักเอยอะไรเหล่านี้เนี่ย ที่จริงในวัดเรานี่ น่าจะมี ที่ น่าจะมีที่ที่แห่งหนึ่งนะ อาจจะเป็น สถูปก็ได้มันจะถูกเป็น เจดีย์ที่ก่อขึ้นมาสร้างขึ้นมาไว้เพื่อที่จะเก็บ พระพุทธรูปที่หักวิ่นนะ มี มีประตูเปิดได้สามารถเปิดมาทีนี้ญาติโยมคนไหนที่มีพระพุทธรูปมี รูปปั้นของหลวงปู่ นั่นหลวงปู่นี่หลวงปู่คูณหลวงปู่ ฟั่นหลวงปู่มั่นอะไรที่มันแตกหักหรือว่า ของบูชาพระพุทธรูป หรือพวก ต่างๆนะที่เป็นหล่อด้วยเรซินหล่อด้วยปูนมันมีโอกาสแตกหักได้นะ ก็เอามา ไว้ในสถูปเจดีย์เอามาถวายพระก่อน พระก็จะให้เอาไปไว้ ที่สถูป ที่เก็บ พระพุทธรูปหรือว่ารูปปั้นหุ่นปั้นของ พระพุทธรูปของ พระอรหันตสาวกต่างๆทั้งหลายไว้ก็จะเป็นการดีนะ พอมาเจอนี่ก็เลยก็เลยคิดเหมือนกัน อาตมาก็คิดเหมือนกันเออ เราน่าที่จะสร้างสถูปไว้เอาใหญ่ๆหน่อยก็ได้ สัก สักสามคูณสาม สามคูณสามเป็นสถูปเจดีย์มีประตูเปิดเพื่อที่จะเก็บเหล่านี้ทีนี้ญาติโยมก็ของบูชาต่างๆที่เป็นแก้วเอ่ยเป็นเรซินเอ่ยเป็นปูนเอ่ยมัน บางทีมันก็ตกลงมาแตกหักก็เอามา เอามาถวายพระมาถวายพระ ซะก่อนเพื่อที่จะได้บุญ แล้วพระก็จะแนะนำว่าเออเอาไปเก็บไว้ตรงนั้นตรงนี้ หรือว่ามีเจ้าหน้าที่เอานำไปเก็บไว้ตรงที่สถูปนั่นแหละ ที่สถูปเปิดประตูเข้าไปก็ไปเก็บไว้ การรวบรวมดีกว่าที่จะทิ้งเกลื่อนกลาดไม่รู้จะไปทิ้งตรงไหน ตอนนี้มีหลายจุดเลยในวัดของ ของอาตมาเนี่ยของพระครูมีหลายจุดอยู่ ใต้ต้นโพบ้าง ใต้ต้นโพบ้างใต้ต้น ใต้ ริมกำแพงก็เห็น เออโยม เอามาทิ้งอะ โยมเอามาทิ้งทำให้ละเกะละกะ ก็ ญาติโยมก็ พิจารณาช่วยกัน คิดช่วยกัน บ่แม่นสิเอามาทิ่มไว้ซื่อๆเด้ <laughs> ทิ่มไว้ซื่อๆแทนที่สิได้บุญก็ได้บาปเลยเอามาถวายพระก่อนหรือว่าเอามามาแนะนำมาปรึกษาท่านก่อน เอ๊ ข้าน้อยมีไอ้พระพุทธรูปแก้วแตก พระพุทธรูปเรซินแตก อยากเอามา ไว้วัดใดอยู่บ่ไว้ตรงใดมาปรึกษา ก็ช่วยกันคิดพิจารณาดู เดี๋ยว อาตมาจะคิดทำอยู่ทำสถูป ทำสถูปสถูปคือเจดีย์นะเจดีย์คือธาตุนะแต่ว่าเฮ็ดให้มันใหญ่ๆเนี่ยจังได๋เพื่อเอาไว้เก็บของผู้นั้นผู้นี้ที่มันหักมันแตก อันนี้ก็เป็นข้อคิดและก็เล่า เรื่องประวัติของพระ มหากัจจายนะ แบบย่อๆคร่าวๆไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่ เพื่อ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆก็ ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ขอยุติ คลิปวิดีโอไว้แต่เพียงแค่นี้ขอเจริญพร